นางสาวแพทองธารชินวัตรมีชื่อเล่นว่าอุงอิงเกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2529 ปัจจุบันอายุ 37 ปี 11 เดือน 29 วัน และอีก 3 วันข้างหน้าครับจะเป็นวันเกิดครบ 38 ปี คุณแพทองธารชินวัตรเป็นบุตรคนสุดท้องของนายทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มีพี่สองคนคือนายพานทองแท้ชินวัตรและคุณพินทองทาคุณากรวงศ์คุณแพทองธารชินวัตรสมรสกับนายปีดกสุขสวัสดิ์มีบุตรธิดารวม2คนคือเด็กหญิงทิธานสุขสวัสดิ์และเด็กชายพฤกษาสินสุขสวัสดิ์ สำหรับวุฒิการศึกษาของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์และโรงเรียนมาแตเดอีระดับปริญญาตรีจบรัฐศาสตร์บัณฑิตจากคณะรัฐศาสตร์ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิต Master of Science International Hotel Management จากมหาวิทยาลัยเซเรประเทศอังกฤษและได้เข้าศึกษาในหลักสูตรวปอ.สำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตครับ
สำหรับประสบการณ์การทำงานของนางสาวแพทองธารชินวัตร ดำรงตำแหน่งกรรมการมูลนิธิไทยคมกรรมการบริษัทเรนเพลินจิตโฮเทลจำกัด กรรมการบริษัทเรนดีเวล็อปเมนต์จำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจโรงแรมและสนามกอล์ฟบริษัทเรนดีเวล็อปเมนต์จำกัด นอกจากนี้นะคะยังดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
สำหรับบทบาททางการเมืองนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรเริ่มเข้ามามีบทบาทในเส้นทางการเมืองอย่างจริงจังเมื่อปีพ.ศ. 2564 มีการเปิดตัวนางสาวแพทองธารเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย จากนั้น 20 มีนาคม 2565 ได้รับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ในสมัยรัฐบาลที่แล้วนางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับการแต่งตั้งเป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและรองประธานกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติอีกตำแหน่งหนึ่ง จากนั้นที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมีมติเลือกให้นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนที่ 8 และเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยได้เสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ครับ
พระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรี ของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุมาตรา 4 ประกอบมาตรา 160 อนุมาตรา 4 อนุมาตรา 5 และประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมติเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจ ตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นางสาวแพทองธาร ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดิฉันดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี นับเป็นเกียรติยศและเป็นความภูมิใจสูงสุดแก่ชีวิต ดิฉันครอบครัวและพรรคเพื่อไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น ทั้งจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความจงรักภักดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน สนองพระราชปณิธานตามพระปฐมบรมราชโองการ และตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญทุกประการ ดิฉันขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ที่ได้มอบความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับดิฉัน ได้มีโอกาสทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาประเทศไทยเดินหน้าฝ่าฟันอุปสรรค แก้ปัญหาความเดือดร้อนแก้ปัญหาปากท้องเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน 3 ปีที่เหลือตามวาระของรัฐสภาดิฉันในฐานะของหัวหน้าฝ่ายบริหารจะขอทำหน้าที่ร่วมกับฝ่ายนิติบัญญัติ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เปิดพื้นที่ในการรับฟังทุกความคิดเห็น เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคง พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านคะ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่อาจทำสำเร็จได้ด้วยเพียงนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว ดิฉันมีความมุ่งหวัง ที่จะประสานพลังของคนทุกรุ่น ประสานพลังของบุคคลที่มีความสามารถในประเทศไทยจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะรัฐมนตรี พรรคร่วมรัฐบาล ข้าราชการ เอกชน และพี่น้องประชาชน ดิฉันจะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ ทักษะของคนไทยทุกคน และทำให้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทย เป็นพื้นที่ให้คนไทยได้กล้าฝัน ได้กล้าสร้างสรรค์ และได้กล้าที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองได้ ดิฉันแพทองธาร ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี จะรับผิดชอบหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งโอกาส เป็นประเทศแห่งความสุข เพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม ขอบคุณค่ะ